อยากได้รถเก๋ง Eco Car ปีใหม่ ไมล์น้อย มาพร้อมชุดแต่งรอบคัน ผ่อนสบายๆเพียง หกพัน กว่าบาท ต้องคันนี้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม My Boy นะครับ และวันนี้เรามาอยู่กับรถเก๋ง Eco Car คันที่บอกเลยว่าสวยมากนะ คันนี้ผมซื้อเองกับมือเลยนะ แล้วก็บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสวยความใหม่ การใช้งานน้อย และอีกอย่างยังมีชุดแต่งรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะ คือเจ้าของเก่าแต่งมาให้เรียบร้อย สวยมาก เดี๋ยวผมพามาชมคันนี้กันเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ใช้งานน้อยมาก เดี๋ยวผมพาไปดูเลขไมล์ทีหลัง เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันก่อนเลยนะครับ สำหรับ Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับ ก็เป็นตัวรองท็อป เอ่อ รองท็อปของ จี แอล เอ็กซ์ กับ จี แอล เอ็กซ์ Navi นะครับ ก็ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นฮาโลเจนนะ เนี่ยเป็นฮาโลเจน multi-reflector นะครับ ถ้าเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ เนี่ยก็เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็มาพร้อมกับ Daytime Running Light นะครับ ด้านล่างสวยเลยทีเดียว และอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ว่าชุดแต่งคันนี้สวยมากนะ เนี่ยชุดแต่งนะครับก็เป็นสีเทาเลยนะครับ สีเทาตัดกับสีดำแดงนะครับ ดูสปอร์ตมากนะ ถ้าเป็นเดิมๆก็จะไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่คันนี้พอแต่งเข้าไปแล้วมันดูสปอร์ตมากเลยนะ ยิ่งเพิ่มความเป็นสีดำสีแดงเข้าไปนี่สวยเลย คันนี้ใครที่กำลังหาอยู่ไม่พลาดแน่นอนนะครับ และทีนี้ล้อแม็ก ล้อแม็กเนี่ยยังเป็นล้อกระทะนะครับ เพราะเป็นตัว จี แอล จี แอล เนี่ยก็เป็นล้อกระทะนะครับ ถ้าเป็น จี แอล เอ็กซ์ ก็เป็นล้อล้อแม็กนะครับ มาดูหน้ายางกัน หน้ายางจะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ก็เป็นล้อกระทะขนาด สิบห้า นิ้ว แล้วก็ปียางเนี่ยปีใหม่แน่นอน เดี๋ยวเรามาดูปียางกันนะครับ สัปดาห์ที่ สี่สิบสาม ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นยางเส้นสี่เส้นเนี่ยสี่เส้นเลยนะ ยังใช้ได้อีกยาวๆประมาณ สามสี่ ปีเลยทีเดียวนะ เพราะว่ายางยางเส้นหนึ่งนะ เปลี่ยนมาใหม่ ใช้งานได้ประมาณ ห้า ปี แต่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะ ถ้าใช้หนักยางหน้ายางมันหมดก็ต้องเปลี่ยนนะครับ กระจกเนี่ยสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยถ้า จี แอล เอ็กซ์ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้า จี แอล เอ็กซ์ จะอยู่ที่ตรงกระจกมองข้าง ตัว จี แอล ก็อยู่ตรงนี้ โอเค มาดูภายในกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกว่าสวยนะครับ ดูสเกิร์ตรอบคันนะ สเกิร์ตรอบคันเนี่ย สเกิร์ตด้านข้างก็สวยเลยทีเดียวนะครับ อ่ามาดูภายในกันหน่อยนะครับ ตัวตัวเบาะนะครับ เนี่ยตัวเบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับเนี่ยอ่าเป็นเบาะผ้าสวยงามไม่มีร่องรอยขาดเลยนะครับ เพราะว่าใช้งานน้อยมาก แล้วก็ตรงนี้มีพรมให้นะครับ มีพรมพรมเดิมๆจากรถแล้วอันนึง แล้วก็มีพรมที่เจ้าของเก่าเพิ่มมาอีกก็ป้องกันเวลาที่เหยียบอะไรมานะครับ มันก็จะไม่เปื้อนนะครับทำความสะอาดง่ายอ่าด้านท้ายจุดเด่นของ Swift อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เปิดประตูตรงนี้นะครับ เท่มากนะ ที่เปิดประตูเนี่ยจะไม่อยู่ตรงนี้ ปกติรถทั่วไปอยู่ตรงนี้ ทีนี้มาอยู่ตรงด้านข้างด้านหลังที่ทำให้มีกลิ่นอายของความเป็น crossover นะครับ อย่างถ้าเป็น crossover รุ่นใหญ่ที่มีประตูแบบนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เอช อาร์ วี นะครับ เอช อาร์ วี หรือ ซี เอช อาร์ ซี เอช อาร์ นะครับ ก็จะมีประตูที่เปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เท่มากๆอ่าเช่นกันสเกิร์ตสเกิร์ตด้านหลังนะครับ สเกิร์ตด้านหลังก็เป็นแบบท่อคู่หลอกนะครับ เป็นท่อคู่หลอกสวยเลยทีเดียว แล้วก็มีแผ่นทับทิมสะท้อนแสงสองฝั่งเลยนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่า เออ ชุดแต่งนี้มันสวยดีว่ะ ผมมี Swift เหมือนกัน อยากเอาไปแต่งชุดแต่งนี้ ชุดแต่งของอะไรนะครับ อันนี้ชุดแต่งของซานโต้นะครับเนี่ยซานโต้นะครับ by เลิศนะครับ ก็ใครสนใจลองพิมพ์หาดูได้นะครับ อ่า เรามาชมด้านหลังกันนะครับ ปึ๊บ อ่า ด้านหลังนะครับก็มี อันนี้เขาเรียกว่าแผ่นบังสายตานะครับ บางคนก็แผ่นดักกลิ่นแผ่นบังสายตานะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือเอาไว้บังสายตานะครับ ไม่ให้คนอื่นมองเห็นของของเรานะครับ เวลาที่วางอยู่ด้านใน มาดูกันอุปกรณ์นะครับ มีครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ ปั๊มลม น้ำยาปะยางฉุกเฉินนะครับ บล็อกขัดล้ออะไรมีครบหมด เพราะฉะนั้นคันนี้พร้อมใช้งานเลยทีเดียว โอเคปึ๊บเครื่องยนต์นะครับจะใช้เป็น Duo Jet แล้วนะครับ โอเคเลย ทีนี้อ่ะพาชมภายในด้านหลังกันบ้างนะครับ เช่นกันนะครับ ด้านในภายในด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าข้อดีก็คือไม่อมความร้อนนะครับ เราจอดรถตากแดดเนี่ยนานๆเนี่ยมันก็จะไม่ร้อนนะครับ ถ้าเป็นเบาะหนังนี่ก็มีลวกเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับสำหรับการนั่งอ่ะผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม การนั่งอยู่ท้ายรถของห้องผู้โดยสาร Suzuki Swift คันนี้นะครับ ก็สามารถยืดขาได้พอสมควร Headroom นะครับ ไม่ชนแน่นอน Legroom ไม่ชนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่รู้สึกอึดอัดนะ ไม่รู้สึกอึดอัดบอกเลย แล้วก็ สามารถยืดขาได้มีที่วางแก้วตรงนี้ให้นะครับ มีช่องช่องวางแก้วตรงกลางหนึ่งที่แล้วก็ด้านข้างนะครับนี่ตรงกลางมีหนึ่งที่แล้วก็ด้านข้างอีกที่หนึ่งนะครับเป็นสองที่แล้วก็ที่เปิดนะครับใส่เหรียญใส่เศษอะไรได้แล้วก็กระจกไฟฟ้าเพราะฉะนั้น อุปกรณ์อำนวยความสะดวกถือว่าให้มาพอสมควร นะครับแล้วก็เบาะตรงกลางนะครับเอ่อ มันห้าที่นั่งเนาะเนี่ยก็มีเบาะตรงกลางที่สามารถคนที่ห้าที่นั่งตรงนี้ถามว่าเล็กไหมก็น่าจะสำหรับเด็กหรือคนตัวเล็กๆนะ นั่งได้ไหมก็ นั่งได้อยู่ก็อึดอัดนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้มันก็จะติดนะครับแต่ถ้าเป็นเด็กตัวเล็กๆก็คงไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวเราไป ดูความสดใหม่กันบ้างนะว่ารถคันนี้ ที่บอกว่าใช้งานน้อยมันใช้งานน้อยแค่ไหนนะครับ ลืมบอกนะครับว่ารถเออบอกไปแล้วนี่หว่าคันรถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับปีจดทะเบียน สองพันยี่สิบ เพราะฉะนั้น จดทะเบียนใช้งานจริงๆน่ะก็ประมาณไม่ถึงปีนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยนะครับสำหรับ Swift คันนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยเลยนะ ถือว่าใช้งานน้อยเลยนะ สามหมื่นสองพัน โลนะครับปี สิบเก้าจุดยี่สิบ อืมก็ถือว่าน้อยเลยและทีนี้ จี แอล นะครับให้อะไรมาบ้างพวงมาลัย multifunction นะครับแต่ว่า multifunction ข้างเดียวมีแค่ฝั่งนี้นะครับ ถ้า จี แอล เอ็กซ์ ก็จะมี Cruise Control นะครับบลูทูธอะไรเพิ่มเข้ามาอันนี้มีเพิ่มเสียงลดเสียงทั่วไปนะครับพวงมาลัยสามก้านท้ายตัดนะครับดีไซน์ถือว่าสปอร์ตเลยนะดีไซน์ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ขี้เหร่นะครับก็ถือว่าสวยเลยทีเดียว ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ซี วี ที ขับสบายอยู่แล้วนะครับสำหรับ คันนี้นะครับแล้วก็ ทั่วไปนะครับแอร์แบบ manual หมุนปรับได้เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยตัววิทยุนะครับก็มีโหมด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะครับ Media สามารถเสียบเชื่อมต่อ ยู เอส บี หรือ เอ ยู เอ็กซ์ ได้จากตรงนี้เลยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับ มีช่อง ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับแล้วก็มีพอร์ตชาร์จแบตให้ด้วยสามารถแกะออกมาเปิดได้เลย โอเคคร่าวๆประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันอึ๊บโอเค อ่า Suzuki Swift คันนี้นะครับเครื่องยนต์ที่ให้มาจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตร หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี นะครับ ให้กำลังสูงสุดถึง แปดสิบสอง แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ แปดสิบสอง แรงม้าแน่นอนว่าเพียงพอแน่นอนสำหรับการใช้งานในเมืองหรือขับทางไกลก็ไม่มีปัญหานะครับและทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความเดิมกันนะครับ รถปีเดียวไม่ สามหมื่น โลนะครับนี่ น็อตเนี่ยไม่เคยมีรอยขยับเลยนะครับ สวยเดิมนะครับ ตะเข็บต่างๆ ฝากระโปรงนะครับ เนี่ยคานหน้าเนี่ย น็อตคานหน้า ตะเข็บคานหน้านะครับเนี่ย สติกเกอร์จากโรงงานคำเตือนต่างๆ เพราะฉะนั้นคันนี้ สวยเดิมไมล์น้อย บอกเลยว่าคุ้มนะครับคันนี้เนี่ยแผ่นกันความร้อนนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ถ้ามีคันไหนที่ใช้งานหนักหน่อยหรือเจ้าของไม่รักษาเนี่ย ตรงนี้ก็จะขาดลอกออกนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยตอนสตาร์ทรถนะครับ มี Daytime Running Light สวยเลยนะครับสำหรับราคาของ Suzuki Swift คันนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล ราคาคันนี้ผมตั้งอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟังไม่ผิดครับ บางคนอาจจะสงสัย เอ๊ะทำไม จี แอล คันก่อนขายแค่ สามเจ็ดเก้า เองนะครับ คันทำไมคันนี้ขาย สามเก้าเก้า เพราะว่าอย่างแรกนะครับ คันนี้ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ แล้วก็ไมล์แค่ สามหมื่น กว่าโลชุดแต่งรอบคัน คันนี้สวยมากนะครับ คันก่อนนะครับ ก็ราคา สามเจ็ดเก้า เนี่ยก็จะเป็นปี สิบเจ็ด นะครับ ไมล์ก็อยู่ เจ็ดหมื่น กว่าโล เพราะฉะนั้นแตกต่างกันแน่นอน แต่ถ้าใครบอกว่า เฮ้ย จี แอล ขาย สามเก้าเก้า เนี่ยแพง ผมมี จี แอล เอ็กซ์ คันหนึ่งนะ ปี สิบแปด ปี สิบแปด ไมล์ ห้า ห้าหกหมื่นโลนะครับ เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ เลยนะครับ ใครอยากได้ จี แอล เอ็กซ์ ก็บอกผมได้ในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้สวยๆแบบนี้ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ คันนี้เลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครนะครับที่สนใจคันนี้สามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก เก้า สาม ศูนย์ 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 หรือ LINE ไอ ดี Mindboy ศูนย์ ห้า สาม นะครับ หรือใครอยากเข้ามาดูรถตัวจริง สามารถเข้ามาดูได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ใครนะครับที่สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ เงื่อนไขการออกรถนะครับ ผ่อนเริ่มต้นนะครับ หกพัน กว่าบาท อย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
วิธีลงทะเบียน ห้า ขั้นตอนง่ายๆ สำหรับรับสิทธิพิเศษและส่วนลดสูงสุด สองหมื่น บาท จากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code และกดเพิ่มเพื่อน สอง กดลงทะเบียนหรือกดที่โปรโมชั่นดูรถสวยเข้าใหม่ สาม ลงทะเบียนผ่านแอปที่ต้องการ สี่ ใส่ข้อมูลลงในช่องเพื่อทำการลงทะเบียนและกดตกลง ห้า เลือกรถคันที่ต้องการรับโปรโมชั่นและกดรับส่วนลดทันที เท่านี้การลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษและส่วนลดจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมสามารถทักแชทสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ
ショーウィンドウに二人映れば。
แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่ง bye bye หรือเดินไปจากผม สัก นิดอย่าเพิ่งคิดถึงผม ถ้าคุณฟังผม ผมขอขอบเตียงครับ ขอบตาครับ ขอบคุณครับ ถูกแล้ว